โดนพาดพิง
นี่นี่ในในมุมผมแล้วผมก็แจ้ง หลังที่จบเรื่องเมื่อวานนะครับ ผมก็กลับมาทีซีอีกรอบ ผมก็คุยกับคนในทีซีนี่แหละครับ เป็นอันนี้แหละ ว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ ผมสามารถมาแจ้งได้ไหม ก็สามารถมาแจ้งได้ แล้วทีซีบอกว่ามาตรการต่อไปทีซีทำคือ ส่งทีซีเข้ามาในแก๊ง แต่ว่าผมยังไม่เห็นทีซีทำอะไรแบบนั้นนะแล้วก็ตัดให้เล่นได้
เอ่อแต่ว่าก็ถึงบอกไงครับว่ามันต้องใช้หลัก
ผม ถามว่าแจ้งได้ไหม
ฐานไงครับ
ผมถามว่าแจ้งได้ไหมในเหตุการณ์แบบเนี้ย อ่าทีซีบอกรับฟังแจ้งได้ แต่ผมแจ้งแต่ทีซีมองอีกมุมว่าพาดพิง
เรียบร้อย
เป็นการพาดพิงแทน
เรียบร้อย
แล้วทีนี้ผมจะไปแจ้ง
กูบอกเลย เรียบร้อย
ขอให้ทีซีตอบคำถามตรงนี้ครับ ไอ้เล่นผมไม่ได้มีปัญหาครับ
เรียบร้อยกูบอกเล
ให้
ย เรียบร้อย จบบริบูรณ์แน่นอน
คือถ้าผมพูดตามตรงนะครับ ตอนเขาคุยกันตอนเขาตัดสินกันอ่ะ คุณไม่อยู่เองอะครับ
เอออันนี้ผมถามทีซีครับผมถามทีซี
แต่ตอนนี้ตัดสินไปแล้ว
เออ เออ
เนี่ย
เราเข้าไป
ผมมีกันอยู่แค่เนี้ยครับ ผมคุยกันหมดแล้วครับ คุณเห็นใช่ไหม
แค่แค่นี้สี่คนใช่ไหมครับ
ห้าครับ
งั้นก็แปลว่าทีซีไม่ได้คุยตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับ ในเรื่องที่ผมแจ้งไปเพราะผมไม่ได้แจ้งกับห้าคนนี้ ถูกไหม
เราบอกไปดิว่า
คือไอ้เรื่องนั้นน่ะพวกผมรู้ครับ แต่ว่าผมประสานงานกันอยู่แล้วไงคุณ
เหมือนมันคิดไม่ทันอ่ะ
ใช่ไห
เข้าใจครับแต่ผมอันนี้ผมสงสัยว่าอาการที่ทีซีถามว่าพวกผมโดนแทงไหมและโดนใครแทงแล้วซึ่งผมแจ้งไปกลายเป็นแบบว่าทำไมมันกลายเป็นว่าผมไปไอ้นี่เขา
แล้วทำไมไม่ไม่มีหลักฐานก็พูดไปดิว่าไม่ไม่รู้ว่าเป็น Diamond Head หรือเปล่า
ผมอธิบายให้คุณฟังแล้วเสาร์อาทิตย์ว่าผมอ่ะไม่ไม่ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยหรือว่ายังไง ในกรณีที่ว่าเขาคือ Diamond Head หรือเปล่า เพราะว่าเขามาในชุดนอกแล้วใส่หน้ากากถูกต้องไหม
อ่าถ้าถ้าตามหลักถ้าตามหลักมันจะพาดพิงได้ครับ ถ้าตามหลัก
มันไม่มีหลักฐาน
แต่ผม
ใช่ครับ
แต่ผมไอเนี่ยที่ผมถามทีซีอ่ะทีซียังตอบไม่ตรงคำถามที่ว่าทีซีคุยกันทุกคนใช่ไหมที่ทราบเรื่องนี้ ไอ้ทุกคนไม่ใช่หมายถึงห้าคนที่คุณคุยนะตั้งแต่คนกับคนที่ผมแจ้ง ตั้งแต่เมื่อวานด้วยมาแจ้งรอบสองหลังจบ
นั่นแหละมันจะเหมือน
หลังตัดจบที่ผมมาแจ้ง
รอ
ไม่ว่าเฉยกับเดนนี่ที่ผมมาแจ้ง
ก็คนที่ทำเรื่องเอกสารเมื่อวานทั้งหมดก็อยู่นี่แหละครับ
ไม่ก็ หารด้วย ไม่ไม่ใช่เอกสารครับ หมายถึงว่าผมมาแจ้งอีกรอบหนึ่งครับ แจ้งปากเปล่าคุยกับเขาสามคน
ก่อนเรียน
คือการการแจ้งทุกทุกอย่างมันเป็นเอกสารหมดครับของทีซีอ่ะแล้วคนเขียนเอกสารก็อยู่นี่เหมือนกัน
เฉยๆอะ
เพราะฉะนั้นคนที่เขียนเอกสารก็ต้องรู้ถูกไหมครับ
ทีซีคะ อันนี้กรณีเราพูดถึงเรื่อง Diamond Head กับเสาร์อาทิตย์ค่ะ หลังจากที่ประชุมไปค่ะ
ใช่
ก่อนรีอะค่ะเราอาค่ะ เราคุยกับคุณเฉยแดนนี่
แล้วก็หาร
แล้วคุณหาร
อืม
แล้วทีอยากถามว่า ที ซี ได้รับรู้เรื่องพวกนี้ไหมคะ ที่เราคุยเมื่อวานนะคะ
ว่าไป ว่าไป
ห้าคนที่ตัดสินใจตอนนี้ได้รับรู้จากเรื่องที่
ว่าไป
ผมคุยกับพวกเขาสามคนเมื่อวานไหมครับ
เย้เฮเย้เฮ
เนี่ยน้อง
ผมอันนี้ผมถามเกี่ยวกับระบบการทำงานของ ที ซี นะครับ
โอ้โหช็อก ช็อกเลย
ผมเข้าใจว่าตอนนี้พวกคุณห้าสิบคนมีสิทธิ์ตัดสินใจครับ แต่ข้อมูลก่อนหน้านี้คุณได้รับรู้ไหม
ที ซี ครับ ที ซี
ครับ
อ่า เรื่องที่เขาบอกว่า ที ซี เป็นคนถามมาว่าพวกเขาพวกผมเอ้ยพวกพวกเขาได้ตีพวกผมหรือเปล่า ที ซี ไม่ได้ถามนะครับ เป็นฝ่ายของเสาร์ที่พูดเองนะครับ ว่าพวกผมใส่ฮูดเป็นเป็นคนแทง อันนี้ผมพูดถูกไหมถูกไหมครับ ที ซี ที ซี ไม่ได้เป็นคนถามนะครับว่าแต่เมื่อเป็นคนแทงหรือไม่ แต่ว่าคุณเป็นคนพูดเองนะครับ ว่าพวกผมเป็นคนแทงถูกไหมอันนี้คุณจะถาม
อ่า
ที ซี ทำไมครับผมผมงง
เป็นคนแจ้งครับ เรื่องนั้นผมคนแจ้ง
อ่า แล้วคุณมาบอกว่า ที ซี เป็นคนถาม อันนี้ผมผมงงครับว่า ที ซี ถามตรงไหนเหรอครับ
เออ
ไหนครับประโยคคำถามครับ
ฝั่งผมเป็นคนแจ้งครับ แต่ผมถามเออ ที ซี เนี่ยที่ผมคุยกับ ที ซี เมื่อวาน ถามว่าห้าคนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่เออเอาเรื่องเมื่อวานตัดออก
ผมสามารถแจ้งได้
ผมงงเรื่องนี้ครับ
สามารถแจ้งได้
ผมงงเรื่องนี้ไงว่าว่าทำไมถึงคุณถึงมาถามว่า มองว่า ที ซี เป็นคนถามครับทั้งนั้นที่คุณเป็นคนพูดเอง
เออเอา
อันนี้ผมพูดถูกไหม
สรุปยังไง สรุปว่าเสาร์อาทิตย์
ทีซีครับการที่เราจะแจ้งอะไรอะครับ มันก็ต้องมีหลักฐานถูกไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เขาพูดปากเปล่านะครับ
เออ
อ่าผมคุยกับ ที ซี สามคนเมื่อวานครับไอ้หลักฐานอะส่วนหนึ่งครับแต่ถ้าโดนซ้ำอะโดนซ้ำมากกว่าหนึ่งครั้งอะสามารถแจ้งได้ครับ
อ้าว เออ เอา
แล้วมาตรการของ ที ซี ที่ผมฟังอะเขาก็จะส่ง ที ซี มามาครับ
เออ
แค่นั้นครับ แต่ว่านี้ยังไม่ได้ส่งอะไรเลย
เออ
แต่ตัดจบที่ให้เล่น
ก็มันสามรอบไงน้องชาย
ก็นั่นแหละครับ จากที่เหตุการณ์ที่โดนซื้อเรื่องมาสองรอบ
มันจะคนละส่วนกันหรือเปล่าครับ เพราะว่าไอ้เรื่องที่ผมคุยกันอยู่เนี่ยคือเรื่องที่คุณพาดพิงถูกไหมครับไอ้เรื่องเมื่อวานมันก็ส่วนเรื่องของเมื่อวาน
สุดท้ายแล้วการเอี่ยวเรื่องมันก็มาจากแก๊งสองแก๊งนี้ไงคะ
ใช่ครับ
ที ซี
อันนี้รอบที่สามนะครับที่มา ที ซีอ่ะ
อ๋อ แล้วคุณจะมาปักปังอะไรผมนักหนาเนี่ย
ผมไม่ได้ปรักปรำครับ
ไม่ปักปำค่ะ
ก็ปักปำอยู่เนี่ย
ที่ผมที่แจ้งแจ้งให้ฟังนะครับ
อันนี้คุณคิดไปเองค่ะ
ในเรื่องที่ผมคุยกับเมื่อวานไง แล้ววันนี้ที่เรื่องที่เกิดขึ้นผมก็มาแจ้งถึงถามว่า ที ซี ห้าคนอ่ะ รับรู้เรื่องที่ผมแจ้งเมื่อวานไหมครับ เพราะว่าถ้ารับรู้ในเรื่องที่ผมแจ้งวันเนี้ย มันจะไม่ได้เป็นเวที่ว่าพาดพิงครับ คือเป็นการแจ้งให้ ที ซี ทราบว่าเกิดขึ้น
เออ
แล้วมันก็เป็นมาตรการของ ที ซี ครับว่าจะทำไงต่อ
เดี๋ยวครับ
ที ซี ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขามาแจ้งเขาเดินมาแจ้งพี่อ่า ที ซี อย่างนี้ได้ตลอดเลยครับ อย่างนี้คือเพราะผมก็ก็โดนแจ้งมั่วหรือเปล่าครับ
กรณีถ้าเป็นฝ่ายโดนกระทำก็แจ้งค่ะ ทุกแก๊งก็ต้องเป็นแบบนี้แล้ว
มันก็
เงียบหน่อยค่ะ
มันก็อยู่ที่ ที ซี ครับว่าที
คือ
ซี จะมีมาตรการทำยังไงให้
ก็ผมถึงถามไงครับว่าถ้าคุณมีหลักฐานการแจ้งนั้นอ่ะ มันก็ดำเนิน
มีกาแฟปะ
ดำเนินดำเนินตามนั้นไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
แต่อันนี้คุณมาแจ้งปากเปล่าอ่ะคุณมาแจ้งมั่วหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
เพราะว่า
ถูกไหม
ที ซี ที่ให้คำตอบผมอ่ะถ้ามีการกระทำมากกว่าหนึ่งรอบ สามารถมาแจ้งปากเปล่าได้ไว้ได้ครับ แต่อยู่ที่ ที ซี ว่าจะทำไงต่อ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์
อันนี้ที ซี เขาก็ ตัดสินแล้วไงครับ
ที่เรื่องที่โดนแทงแล้วก็อุ้ม
ที่บอก
แล้วก็มันก็ต่อมาจากเมื่อวานเลยครับ
ผมถึงถามว่า ที ซี ห้าคนเนี่ยรับรู้เรื่องที่ผมมาแจ้งไว้หลังก่อนหลังรีเมื่อวานได้หรือเปล่า
อันนี้ทีทีตัดสินใจแล้วใช่ไหมว่าตีก็มันนี้ผมว่าผมวนมันวนไปวนมาแล้วพวกผมเสียเวลาแล้วครับเนี่ย
ใช่เดี๋ยวมันก็วนไปลูป
มันวนลูป
เดิมครับคุยกันสอง
มันวนลูปเรื่อยๆเลยอะ
ไหนบอกมันจะเปลี่ยนไป
มาเดี๋ยวกูไปช่วย
อันนี้ก็คุยมาเป็นชั่ว
ตีอะผมไม่ได้มีปัญหาครับ
อุ้ย
คือผมจะอธิบายให้ฟัง
โหวันนี้มันห้องน้ำหญิง
ให้เสาร์อาทิตย์ฟังก่อนว่าในกรณีที่โดนปั่นป่วนกับมาเพื่อที่จะปักปั๊ม Diamond Head อันเนี้ยผมมองว่ามันคนละส่วนกันครับ แล้วถามว่า
เอ๋อ้าว
จะ support ต่อไปนะตาหนวด love love
คนเมื่อวานห้าคนตรงนี้รับ
พี่เฉยคนเบรกด่วนเลยไม่งั้นผมบอกเลยนะช่องโหว่โคตรเยอะเลยพี่เฉยพวกพวกเมืองมันจะแบบมันจะแบบมันจะไม่ใช่อย่างนี้แน่ๆอะช่องโหว่มันเยอะมากเลย
ตอนนี้งงอยู่เลย
ลองลองไปเบรก ที ซี ข้างหน้าก่อนไหมครับว่าจะเพิ่งตัดสินใจอะไร
แจ็คกี้ได้ฟังอยู่ไหมตั้งแต่แรกตรงนู้น
ฟังครับ
มันมันเป็นยังไงอะผมไม่ทราบเหตุการณ์เลย
คือต้องถามผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนเรียกมา ที ซี
เรียกไดมอนด์เฮดหรือว่า
ถ้าอ่านทั้งสองแก๊งเนี่ยใครเป็นคนเริ่มต้นเรียกมาวันเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวนั้นผมเรียกคนรู้เรื่องมาดีกว่าอ่าไอแซมแซมอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรกปะอดัมอดัมวิ่งมาไอที่ห้องประชุมข้างหลังไอ้นั่นหน่อยข้างหลังห้องตัดสินอะอ่ะมานี่หน่อยเหตุเหตุการณ์อะไรมันเป็นยังไงอ่ะอันนี้งงพี่เฉยงง
คือคือคือกรณีแรกเลยคือว่าอ่ามีการชนรถกันเกิดขึ้น ก็คือทางฝั่ง Diamond Head เนี่ยโดนเสาร์อาทิตย์ชน ไอ้เรื่องนั้นอ่ะคือตัดไปแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องที่แบบว่า คือมาไอ้คนนั้นอ่ะที่โดนที่ที่ไปชนรถ Diamond Head อ่ะนั่งนั่งนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟ แล้วผ่านไปพักนึงคือเหมือนว่ามาแล้วทำนองนี้ แล้วก็เลยมาคุยกัน แล้วก็มี Diamond Head คนหนึ่งอ่ะก็คือคนตรงนั้นอ่ะยืนอยู่ ยืนอยู่เพื่อที่จะคุยกับเสาร์อาทิตย์ว่าทำไมถึงชนรถอะไรทำนองนี้ แล้วแบบว่าให้รอตั้งนานเสียเวลาอะไรทำนองเนี้ย ก็มี Diamond Head ชุดนอกมา แล้วก็แทงเลย แทงเสาร์อาทิตย์คนนั้นเลย
อันนี้คือใครเล่าเหตุการณ์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะผมจะบอกอย่างนี้ก่อน
มัน มันไม่สามารถที่จะ
ผมบอกอย่างนี้ก่อนว่าวันเนี้ยผมต้องถามก่อนว่า Diamond Head หรือว่าเสาร์อาทิตย์เรียกมา
อ่า Diamond Head เรียกมา
ถ้า Diamond Head เรียกมาแล้ว แล้วมีเสาร์อาทิตย์มาปุ๊บแล้วทีเนี้ยการตั้งคำถามของ ที ซี เนี่ยเจาะจงไหมว่าเป็น Diamond Head โดยตรงเลย
ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงเลยครับว่าเป็น Diamond Head
อ่าแล้วทำไม มันมีการแจ้งจากเสาร์อาทิตย์มาแล้วใช่ไหมเมื่อวาน รอบหนึ่ง report ก็คือแบบว่าโดนป่วนโดนอะไรเงี้ยหลังจากที่ตัดสินจบไปแล้วรอบหนึ่งอะ
อ่าใช่ใช่มีรอบหนึ่งที่เขามาแจ้งกันผมได้เห็นอยู่
แล้วทำไม ที ซี ไม่ทำตามกฎอะครับอันเนี้ยกฎมันก็เขียนชัดอยู่นะผมว่า
หมายถึงว่า
ไม่แต่แต่ว่าผมขยายขอขยายความตัวนี้
การร้องเรียนอะ
อ๋อใช่ใช่คือมีเจ้าหน้าที่ไปแล้วผมแจ้งหารไปแล้วครับที่เขาเป็นฝั่งของเสาร์อาทิตย์อะ
ถ้าเขา อืม
ใช่
ในในในกรณีนี้คือไอในส่วนของชุดนอกใช่ไหมที่มาแทงอ่ะคือเขาปักปั๊มว่าเสาร์อาทิตย์อะเขาพยายามปักปั๊มว่าเป็น Diamond Head หรือเปล่าในเรื่องรถประมูลคันนี้ของ
อ๋อก็คือ
Diamond Head
ถ้างั้นน่ะถ้าถ้าคือแล้วมันเรียกมาสาเหตุอะไรครับวันนี้
เรื่องชนรถไหมรามที่เราเห็นเรื่องมา
ใช่ใช่ใช่เรื่องชนรถแล้วอดัมก็เลยปัดตกไปแล้วเรื่องชนรถแล้วมันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องจากตรงนั้น
อ่ะ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องของคนคนอื่นที่เป็นคนนอกจริงๆอะทำไมเราไม่เราไม่สอบถามแบบหาไอ้คนตัวแทงไอ้คนที่แทงมาได้อะถ้าไม่ใส่ชุดแก๊งนะมันก็คือจบแล้วป่ะถูกไหม
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยผมผมก็ผมก็ปัดจบไปแล้วแต่ว่าทางฝั่งเสาร์อาทิตย์เขาก็พยายามย้ำว่าคนเนี้ยคือ Diamond Head ด้วยการที่ว่าแบบว่า
แสดงว่าไม่ไม่ไม่ดัมเฮดไม่ได้ไม่ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันมันจะไปเชื่อมดัมเฮดตรงไหนเลยเพราะว่ามันแค่เรื่องรถชนก็ถูกปัดตกไปแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยเสาร์อาทิตย์เขาก็ยังคิดว่าเป็นดัมเฮดก็คือแสดงว่าเขาก็ติดใจละ
คือเหมือนว่ารถชนเนี่ยมันเหตุการณ์หนึ่งแล้วก็ทีเนี้ยพอหลังจากเหตุการณ์รถชนเนี่ยมันมีไม่รู้
ใช่
มีการแทงอ่ะก็เป็นชุดนอกก็คือต้องตัดดัมเฮดออกเพราะว่ามันไม่ไม่ใช่ชุดดัมเฮดไง
ใครอ่ะเป็นชุดประชาชนมาแทง
ถูก
ใช่
ใช่เพราะว่าผมขยายความไปแล้วว่าผมไม่สามารถรับรู้ได้ว่าคนนั้นน่ะคือ
อืม
Diamond Head หรือเปล่า
อ่ะใช่แล้วทีเนี้ย
แต่
หรือว่า
เสาร์อาทิตย์เขาไม่เข้าใจอะไรอ่ะ
ก็มาคุยตรงนี้
นั่นน่ะดิผมก็ยังไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าผมตัดสินไปแล้วเขาไม่เข้าใจตรงไหน
เอางี้เรียบเรียงคำพูดใหม่เรียบเรียบเรียบเรียงคำพูดใหม่ว่าเอ้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไป
ก็ตามตัดสินเลยท่านอืม เดี๋ยวเคเดียมาคุยเชิงนี้ก็ได้ไหม
เล่าเหตุการณ์ว่ามี
ว่าคุยตรง
มีการแทงกันเกิดขึ้นที่กาลาดอ่ะผมเข้าใจละผมก็บอกว่ามีการแทงขึ้นกันที่กาลาดแล้วทีเนี้ยดัมเฮดก็เรียกเสาร์อาทิตย์มาไม่ใช่เรื่องที่แทงที่กาลาดเป็นเรื่องที่รถชนถูกไหมครับที่คุณนั่งฟังเขาเนี่ย
เออก็คือมันมันต่อเนื่องจากรถชนครับมันบอกเขาบอกว่าเขาโดนแทง
ไม่แต่ว่าคนที่กล่าวหาคนที่กล่าวหาเป็นเสาร์อาทิตย์กล่าวหาดัมเฮดถูกไหมครับ
ถูก
อ่ะแสดงว่าดัมเฮดก็ต้องได้เล่นเพราะว่าเขาเป็นคนพูดกล่าวหาในทีซีอ่ะ
ใช่ครับนั่นแหละผมตัดสินไปแบบนั้นแหละ
แต่ว่าคือไอ้เรื่องร้องเรียนอ่ะถ้าสมมุติว่าเป็นชุดดัมเฮดไปแทงเขาเลยเนี่ยเออเนี่ยมันร้องเรียนได้อยู่แล้วหรือว่าถ้ามีรูปพรรณสันฐานหรือว่าถ่ายภาพไว้ว่าเป็นเออลักษณะคนนี้คือใช่ดัมเฮดแน่นอนต่อให้เป็นชุดนอกก็รู้ว่าเป็นดัมเฮดอ่ะ
ใช่
อันนี้มันยังไงก็เล่นไม่ได้ถูกไหม
ใช่
เพราะเขามาร้องเรียนเอง
แต่เห็นเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าเพราะว่าเมื่อวานเขาแจ้งไว้แล้วว่าอาจจะเป็น Diamond Head กับเสาร์อาทิตย์ที่มีปัญหากันอยู่ถูกไหมครับแล้ววันนี้กลายมาเป็น Diamond Head เขาก็เลยคิดว่าเขาบอกไปแล้ว
นั่นแหละครับ สิ่งที่เขาเรียกร้องได้ก็คือเขาต้องทำให้มันครบสามรอบก่อนเขาถึงจะมีสิทธิ์พูดอะไรพวกนั้นออกมาเพราะว่าเรามันก็มีการทำงานของทีซีอยู่แล้วนี่
ใช่
ใช่ครับคือคุณต้องแจ้งให้ชัดว่าการทำงานของทีซีมันมีชัดเจนอยู่แล้วเขียนเป็นกฎชัดเจนลายลักษณ์อักษรเมื่อวานก็ประชุมกันแล้วทำไมเสาร์อาทิตย์ยังไม่เข้าใจอ่ะก่อนที่จะมาทีซีเนี่ยก็คืออ่ะถ้าดัมเฮดเรียกมาเรื่องนั้นปัดตกเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ควรจะไปพาดพิงว่าเป็นเขาอ่ะ
ถูกครับ
ใช่
นั่นแหละครับพอพอตัดสินแบบนั้นไปเขาก็ไม่ไม่ได้พอใจในคำตัดสินของ
มันมันไม่พอใจมันไม่พอใจไม่ได้ครับเพราะว่ามันมันมันมีกฎมีระเบียบอะไรของมันอะ
ใช่
เรื่องการร้องเรียน
และอีกอย่างพอผมพูดกันไปแล้วตัดสินกันไปแล้วปุ๊บบอกตัดสินใจไม่ได้
ก็ต้อง
หัวแก๊งไม่อยู่ แล้วพอเมื่อกี้หัวแก๊งมาก็นั่นอะ
เนี่ยไอ้ดับเบิลเฮดอะคือเขายังไงก็ได้เล่นหรือไม่เล่นก็ได้ถูกไหมตอนเนี้ย
ถูก
อ่ะแต่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่แบบคิดว่าเอ้ย ที ซี ตัดสินอะไรวะ
ก็คือตอนเนี้ยเขาต้องเล่นครับ แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าเขาติดเล่นกับเอซวันนี้
คือผมบอกเลยตรงนะว่าเสาร์อาทิตย์รอบเนี้ยแพ้เหลี่ยมเว้ย
ใช่
คือเชิงในการพูดคุย
พูดออกมาก่อน
ใช่ครับ
เขาเขาพยายามที่จะขยายความว่าแบบต้องการแบบว่าแจ้งให้ให้ให้ทาง ที ซี เนี่ยทราบว่าความบริสุทธิ์เขาอ่ะเป็นประมาณนี้ scope ประมาณนี้
มันไม่มีหลักฐานยืนยันไง
ใช่ใช่ผมก็เลย
แล้วเขาก็มาบอกว่าเราอะเป็นคนบีบเขาให้เขาพูดว่า
ยืยั
Diamond Head แทง
คุณถามเพราะว่าอะไรคุณตั้งคำถามเพราะว่าอะไรครับ
ตอนคือคือณตอนแรกอ่ะคืออ่ะเขาตั้งคำถามกับผมมาว่า กรณีที่ว่าเขาเป็นเขามีชุด Diamond Head หนึ่งคนใช่ไหมแล้วลงแล้วอีกคนนึงอ่ะที่ใส่ชุดนอกแล้วก็ใส่หน้ากากมาลงมาจากรถแล้วก็มาแทงเขา
อืม อ่ะ
แล้วไดแล้ว Diamond Head คนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขอคุยทำนองนี้
อืม
คือคือคือด้วยเรื่องตรงนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ยมันจริงหรือว่า
ผมจะตายขอหานะครับ
ไม่จริงหรือยังไง
หนึ่งแปดสี่ครับหนึ่งแปดสี่
มีมีปะ
เอ้าเฮ้ยแต่กินไปแล้วทันได้
กินไปแล้ว
ทันครับทัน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 
แปดวันแล้วครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
เออรอบเนี้ยเสาร์อาทิตย์พลาดที่ผมบอกแล้วว่าถ้าจะคุย ที ซี ตรงเนี้ยมึงต้องใจเย็นจัดเลยนะใจเย็นใจเย็นจัดเลยอะแบบมึงต้องฟังมันก่อนอะโอเคก็คือประมาณว่าตอนเนี้ยเสาร์อาทิตย์เขาคิดว่า ที ซี แบบเอ้ยเข้าข้างดับเบิลเฮดเรื่องคำตัดสินนู่นนี่นั่นถูกไหม
ใช่แต่ว่าผมอ่ะผมมาบอกไปแล้วผมก็คือย้ำไปแล้วว่ามันผมอะไม่สามารถที่จะไปรับรู้ได้ว่าณตรงนั้นน่ะเขาใช่
อืม
Diamond Head จริงหรือเปล่าเพราะว่าด้วยด้วยที่ว่าเขาใส่ชุดนอกมาแล้วก็มีการใส่หน้ากากคือไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้โดยที่ว่ารถประมูลคันนี้ต้องเป็นแก๊ง Diamond Head นะอาจจะเป็นคนนู้นคนนี้ขับก็ได้ผมก็ขยายความให้เขาฟังไปแบบนี้
อ่า
รถอาจจะหลุดหรือว่ามีคนเอาไปขับหรือยังไงอะไรทำนองเนี้ยครับผมอธิบายให้เขาฟังไปแล้วณตรงนี้
ถ้างั้น ถ้างั้นก็ต้องต้องเป็นอย่างเงี้ยครับก็ต้องก็ต้องใช้คำพูดให้เสาร์อาทิตย์เข้าใจว่าเออเราก็ต้องยกมาผมพูดอ่าสมมติว่าคุณไปอยู่หน้าบัลลังก์คุณก็บอกว่าเอ้ยเรื่องที่ดัมเบิลเฮดเรียกคุณมาเรื่องรถชนอันเนี้ยปัดตกไปแล้วนะครับแล้วก็เรื่องที่สองที่เขาพูดมามีอะไรนะเรื่องอะไรนะครับ
เรื่องพาดพิงครับ
อ่าเรื่องพาดพิงอันนี้เล่นได้เพราะว่าพูดกันในต่อหน้าเลยถูกไหม
ถูก ใช่ครับ
อ่าแล้วทีนี้เสาร์อาทิตย์เขาจะไม่จะจะไม่เข้าใจไม่ได้เพราะว่าเรื่องร้องเรียนอ่ะมันก็มีกฎมีระเบียบอยู่แล้วถ้าครบสามครั้งปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยแต่ว่าในกรณีในในกรณีนี้คือเสาร์อาทิตย์พลาดที่กล่าวหาเขาในบัลลังก์ที่เราคุยกันอยู่พาดพิงถึงเขาไม่ใช่เรื่องที่มาร้องเรียนหรือว่าอะไร ต่อให้จะเป็นอ่าคนใน Double Head แทงก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็น Double Head เพราะว่ามันไม่ใส่ชุดและไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเป็น Double Head อ่ะ
ใช่
มันคือการที่ใส่ร้ายอะอารมณ์แบบ
แต่ว่าแต่ว่าตรงเนี้ยฮะผมมาสองคนอะได้แจ้งเขาไปแล้วว่าเรามาในเรื่องนี้เขาก็ยังไม่ยินยอม
ผมว่าผมว่าเนี่ยครับคือคุณต้องกลับไปรอบเนี้ยคุณต้องพูดให้ชัดเจนว่าเอ้ยมันมีหนึ่งสองสามเป็นเป็นไงบ้างอ่าแล้วทำไมคุณถึงโดนเรื่องนี้เพราะว่าอะไรคุณอธิบายเหตุผลแล้วก็เขาจะเข้าใจละถ้าเขาไม่เข้าใจแสดงว่าไม่ใช่ละก็ต้องฟังคำตัดสินคุณของ ที ซี แล้วครับอันเนี้ยถูกไหมเพราะว่าคุณก็อธิบายเขาแล้วถ้าเขายังไม่เข้าใจก็อยู่ที่เขาแล้วแหละ
โอเคครับ
อันนี้อันนี้คือที่ผมบอกคืออ่าคุณต้องพูดให้มันแบบชัดเจนนะหนึ่งสองสามสี่ต้องต้องเรียงให้มันแบบเข้าใจนะหน้าบัลลังก์ครับอันนี้ที่ผมจะบอก
ครับ
โอเคลองดูครับลองดูผมว่าอันนี้แก้ลองลองดูประสบการณ์ลองลองลองคุยกับเขาดูครับ
เนี่ยถามแจ็คเก้เขารู้ว่าการที่เอาหลักฐานมาไม่รู้ต้องทำไงเพราะว่าคุยกันไปไม่รู้กี่รอบแล้วเรื่องหลักฐานควรจะเอาไงดี
หลักฐานนะ
ใช่มันยาก
ไปฟังไปฟังข้างนอกก่อนเลยครับไปฟังข้างนอกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกัน
กางเต็นท์ให้ไง
เป็นมาเนี่ย
กูก็
อยู่วางเต็นท์เฉยเลย
งั้นน่ะ
เอ้าไปทำอะไร
เก็บดีเก็บดี